เออเฉย
พวกมันเฟี้ยวอ่ะ แต่บอกว่ากูไม่เฟี้ยว
ดังและยิ่งวะ
ไอ้ไนท์ตอนนี้อยู่วอลลุ่มไหน ชุดหลักอะเหรอ
คืออยู่ชุดหลักอยู่พี่
อ๋อ
เออ
ทำไมเขาอ่านว่าวนลูปกันวะ
หลบวนหลบ
อ่านว่าวนลูป
งง
วนลูปมาร์คแมน
ถามว่าวนหลบ
เขาอ่านว่าวนลูปกันนะ
วนลูป
วนลูป
ไอ้เฮียนี่ก็เถียงเขาอีกไอ้เฮีย
เออทีมเขาไอ้
ไอ้เฮียบอกมึงชื่อกล้องพบแต่มึงอ่านกล้องแบบมีคนอ่านมึงกล้องแพบอะแล้ว
อ้าว
กล้อง
มึงก็บอกว่ากล้องพบเพื่อน
กล้องป๊อปกล้องป๊อป
ไอ้เฮีย
กล้องป๊อปไป
กระเป๋า
นี่จะไปเถียงเขาอีกนะ
โฟ
วนลูปวนลูป
เวลาโดดโฟกัสคนด้วยเว้ย
โอ้ยเฮียหมดแล้วเหลือแค่เราแล้วไอ้เฮีย
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงเทียร่าก็ได้นะ
มึงรู้ว่ามึงเห็นแค่เราอ่ะแต่มึงก็มองย้อนกลับมาด้วยว่าตรงไหนมีคนหรือเปล่า
เอา เอาเอาแค่นี้ก็ได้ จริงๆตรงนี้ก็มีรถร้อยคันนะใครไปเอาไหม
นั่นแหละมึงก็ฟาร์มบ้านเล็กบ้านน้อยได้จริงๆอ่ะ
ไปดิไปดิ มาร์คสองก็เหมือนมีรถนะ
อย่างเอลมีคนลงไหม
ตาเลยเชียร่าดีกว่า
กูเออกูฟังข้างนอกเอง
ดูเอลหน่อยดิกูไม่เห็นลมอ่ะ
ผมไม่เห็นพวกมึงหันหัวมอง
ไม่มี
เงียบอยู่อะ
ไม่มีเลยข้างหน้าไม่มีเลย
ไอเทียร่ามีเทียร่ามีเทียร่า
เออ ไหนวะ
อ๋อ
ในเทล่าวะคู
ไหน
ไอเทียร่าดิไม่ผิดโค้ด
ดไอควาย
ไหน
โค้ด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 ้
โอ
โค้ดผิดด้วยผิดด้วยผิด
โค้ดสองสองตี
เออ
เอ
เอลเอลไม่มีฝั่งจังหยัดไม่เห็นเลย
อ
สองตี้นะโค้ดอะ
ฝั่งกูดังจังหยัดอะไร
เออมันมีรถข้างหลังกูไอ้สัส
หน้ามึงรถคันอ่ะเห็นบอกพี่เจมส์
เห็นแล้วกู
ให้แล้ว
ว่ารถตรงกูหน้าเมือง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกมบั๊กไอ้สัส
เอ้ยมาร์คเส้นแทนที่เจมส์ดิ
กู mark แล้วปะ
เออเออ
มาเลยทำไมทำไมกูเห็นแค่เส้น
เออ
mark ตรงตรงเปี้ยเลยอะ เหี้ยทำได้ไงวะนะ
ฮะ
เอา mark กูมัน mark ผมมันตรงตรงลายเครื่องบินอะ
ล่าสุดแล้วล่าสุดมากูแล้ว
ได้เกิน
เอออย่าดาวก่อนดิ ไอ้เหี้ยเถียงกันเรื่อง <laughs> มาร์คตรงแล้ว
จริงๆก็ตอนมึงสังเกตตอนแรกว่าเอลไม่มีสามารถฟาร์มตรง mark ห้านี้ได้ด้วย ไม่ต้องแบบเสียเวลามาอัดกันในเมืองด้วย
เออดีนะ เมื่อกี้เห็นคาเกือบหยิบคาแล้ว ใจสั่นกับคามากเลยอ๋อ เฮีย
เจมส์ก็สั่งเพื่อนกี่นาทีออกอะไรจะไปลายไหนอะไร
เฮ้ยพี่ครับแป๊บนึงปรับเสียงกัน เรา เล่นช้าหน่อยเดี๋ยว ประมาณสามสิบวิอะเราออกเลย
ไม่ดำเหลือหนึ่ง
เอา ปาเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เหลือสองเหลือสองอัน ได้ไหมไม่ดำเหลือสองอัน
ไม่เอาไม่เอา
ปาหาชิแพดอะ เอาสามสิบวิแล้วเราจะไปเข้าฝั่งไหนอะล่างบนซ้ายขวา
เข้าล่างครับ เราเข้ายัดไปเลยอะแต่ว่าเราไม่เราไม่ต้องไปไฟอะเอ้ยมันกดเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อ่าหวานเจี๊ยบ
ตั้งอ่านแล้วดอกมาแรกคูณสองกูหน่อยดิ
ใช้คูณสองอยู่
โอเคไม่เป็นไร
ถ้าจะเอาเล่นสบายพี่ว่ามูฟข้างบน
เดี๋ยวเจอเลดดอทเดี๋ยวกูบอก
ด้านบนนะพี่
ไม่มีสโมกเลยซักลูก
ลองดูก็ได้พี่ข้างบนก็ได้ล่างก็ได้ข้างได้หมดฮะได้เหรอมีมีเหรอ
ตรงแม็กมีก่อสามนะพี่เจมส์ ตรงแม็กมีก่อสามเออ
โอเค
ติ๊กไว้แล้วหลังไอ้นั่นหลังเคาน์เตอร์
เมื่อกี้เห็นเอ็มโฟอยู่ไหนวะ
แถวแม็กก็มีนะ
กล้อง หาหากิฟตั้งมาแลกกิฟแดงเลย
เอ๊ะ
ไม่มีอ่ะกูยังไม่มีคลิปเลยอ่ะ
เออถ้าเจอไงกูพร้อมแล้วกูมีคนหกเรือ
ตะกี้ช่วงต้นสายแถวลอสมีคนสังเกตว่าโดดเยอะไหม
ไม่มองเลยครับ
ถึงถึง
ไม่ได้มองเลย
ถึงถึงถึง mark สามก็เกือบหมดเครื่องแล้ว
ใช่
อ๋อ
น่าจะโซนเนี้ยน่าเยอะอยู่
ถ้า
ไอเพชรกูมีกิฟ
ถ้าโซนในนั้นก็น่าแน่นแล้ว
กิฟแท่งให้
กูมีกิฟแดงอาจจะแลกอ่ะ
ไม่ก็เอาให้กล้องเลยกิฟแดงให้ให้มึง
เออ
อ้าวแล้วรถหน้าเมืองกูไปกับใครวะไปกับแม็กได้ปะ
อ่ะมามามาไม่เอาเองอะหน้าเมือง
โอเค
ลองสเกลมองที่เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ มันเป็นกฎไก่อะเอ้ยไม่ใช่กฎไก่กฎซุปเปอร์
เข้าฝั่งร้อยใช่ปะ
หึ
เข้าฝั่งร้อยใช่ปะ
ใช่ครับฝั่งข้างล่าง
มาพี่เจมส์เจมส์ใช้ปืนอะไรอะคออะ
เอ็มโฟไอ้ยมินิมินิ
ออกได้แล้วนะ
ผมต้องบอกว่าผมต้อง
พยายามตามเพื่อนข้างหน้าให้ทัน
ถือ เอ็มสองสี่ก่อนผมไม่เจอปืนคอ
แต่ไหมพี่วะ
เอาปะเออเอาปะ
มินิมินิโกดังเนี้ย mark สาม
อ่ะ
เก็บไปก่อน
เก็บไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ทิ้งแท่งเลยเดี๋ยวกล้องเอาแท่งไปแล้วที่เอง
ออกได้แล้ว
ไม่ทำเลย
มาเลยมาเลยมาแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ตอนนี้เพชรก็หาข่าวให้เพื่อนของตาม
ที่จริงพี่อยากเข้าไลน์นี้นะเข้าไลน์ร้อนแล้วไปเลยแต่พี่ไม่รู้ว่าห้องเนี้ยมันเล่นกันยังไง
รถข้างหน้าได้
เข้าลอสเสี่ยงไปว่าเราไม่ควรเสียช่วงต้นเกมลงหนึ่งสองสาม
อ๋อ
เราไม่ควรเสีย
ใครขับว่าคันหน้ากูเนี่ย
มีรถร้อยอีกคันหนึ่งนะหน้าโบสถ์
พี่ โอเคโอเค
พยายามขับขึ้นถนนเลยก็ได้นะมันไม่มีคนอ่ะจะได้มูฟง่ายๆเร็ว
โอ้เชี่ย เราไปไล่ล่างเลย เนี่ยขึ้นเขานี้ได้
เออ
ไปเขานะ ไปส่องก่อนนะ
ออกไปฝั่งนู้นเลยปะโอเค
มันจะเห็นพื้นที่เล่นข้างหน้าตรงนี้หมดเลย
ถ้าถ้าไปตรงนู้นคือตรงเนี้ยมันคือจะบีบเสร็จแล้วนะพี่ มาสองมาสี่พี่อะ
อ๋อ
จะบีบเสร็จพอดีแบบเสร็จแล้วอะ
เสร็จก่อน
เผลอๆแบบวงอัปเดตแล้วด้วย
เออ
วงแรกมันจุ่มได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราอาจจะมักมากไปแถวนี้เลยก็ได้นะ มักสองเนี่ย
เออ
ก็ไปหาข่าวไปเรื่อยๆก็ได้
ก็ไปหาข่าวก็ได้
ได้ได้
ยาพอกันไหม คำนวณกันด้วยเพราะมัน
ใหญ่ใหญ่สี่
ร้อย
โดนวงอยู่แล้ว
สามมันอะ
ข้างหน้ามีรถลายไหม
รถเก่าแม่งดักลายมูฟแน่เลยวะ
อยู่แล้ว แต่ผมว่าลายเราไม่น่า
พี่ว่า เยอะเลยแหละ ไปดูนะ
ต้องขี่อะไรอะมอไซค์เหรอ
สี่
เช็คน้ำมันอะไรกันด้วย
เออพี่ แต่พี่ตัดเข้าไปลายนี้ให้นะ พี่จะไป เช็คตรงนี้หน่อย
ให้คนอื่นยังไงตามปะ
อ๋อ
จริงๆบอกให้กล้องไปก็ได้นะคนที่อยู่หน้าก่อนอ่ะให้มันไปหาข่าวให้แทนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
สั่งสั่งเพื่อนได้เลยไม่จำเป็น
แต่พี่ อ้าวใครไม่เปลี่ยนรถวะเนี่ย
ผม
ขึ้นไปนี่ไปสองสองข้างหน้าสองตัวข้างหน้าตรงมาสองอะแถวนั้นอะ ก็วงแม่ง ออกซ้ายแน่เลย ขึ้นขวาจะได้ตัด แอช เรียน
รถร้อยมาร์คห้ายังอยู่
รถร้อยมันยังอยู่อ่ะ
โอเค ยาวด้วย เดี๋ยวไปถึงอ่ะ ถ้าข้างหน้าโซนหน้าไม่มีคนแล้วพยายามส่องตรงนี้ส่องให้เห็นพวกข้างในข้างในอะ พวกวงตรงนั้นอะตรงที่พี่ทำไว้อะ
ร้อยสามแยกนี่ไม่อยู่นี่ก็อยู่ไม่ ไม่มีคนแล้ว
มันน่าเข้าไปแน่นข้างในกันเลยหรือเปล่า
อาจจะพี่ แต่มันจะมีพวก เล่นขอบอยู่
เริ่มตามเส้นพี่เจมาสวยแบบ
ถ้ามึงไปได้ตรง mark ห้าเนี่ยสวย แต่กูคิดแต่กูคิดว่ามีคนอ่ะกูคิดว่ามีคนแน่
แต่ตรงนั้นน่ะมัน ใช่ มันจะซุนคนหน่อยแต่ถ้าเราอ่ะออกขวาไปได้ตรงเนี้ย
ปั๊มยาว
คือ ยังไงก็รอดเว้ยถ้าออกไปตรงนั้นได้ไปตรงนั้นอ่ะใช่แต่ต้องเช็คขวา
ต้องเช็คนี่ด้วยต้องเช็คนี่ด้วย
มันจะมีหลุมตรงเนี้ยที่จอดได้
ๆลองหาข่าวดู
พี่ว่าเราต้องไปด้วยกันนะเว้ยเนี่ย
ไปพี่พี่กับผมเหรอ
เออ
ไปก่อนดีกว่า ขับได้อยู่พี่ ยาเยอะปะล่ะใหญ่ๆอะ
แต่เดียวแล้ว
ปั๊มน้ำมาเลยพี่ ปั๊มยาเสร็จปั๊มน้ำเลย
เอ๋
โล่ง
มีคนปะ
โล่งโล่งข้างหน้าโล่งเลย
ส่องไว้ให้กูแล้วกูไปแฝง
ถ้า ถ้าข้างหน้าโล่งอะให้เพื่อนไปแปะให้ก่อนอะ
ไม่
แต่ระวังตัวที่มันเนียนนะเพราะว่า
เป็นมอไซค์ไปไปส่องบ้านให้เขาเลย
เนี่ย พวกโซนเนี้ยโซนม้าสี่อะมันจะเล่นแบบ เล่นเงียบกันอะ ถ้ามันจำเป็นนะถ้ามันจะเป็นต้องเล่นอะ
จะไปทางไหนนะไอ้เพชร
ขึ้นทางขวาเลยใกล้ๆเลย
ขึ้นข้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่องขวาขวาพี่อะแล้วก็ส่องมาสองต่อเลย
ระวังบ้าน
กูไม่เห็นใครออกมาริมเขาเลยนะ
เออไอ้เพชรมันเช็คแล้วไม่ต้องเช็คต่อแล้วตรงนั้นอ่ะ ไอ้เพชรแจ้งไปแล้ว
เดี๋ยวลืมดูน้ำมันเปลี่ยนรถกันแล้วกัน
สามแยกเหมือนมีอยู่ปะ
ใช่ใช่มีรถดรอปอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเอง
บ้านบ้านไม่มีเหมือนกันมามาสามไม่มีเหมือนกัน
เปลี่ยนรถตรงตรงนี้นะแป๊บนึง มันจะหมด
โอ้ยเฮียบวชยังเงียบเลยประตูไม่ปิดหมดเลย กูปิดไม่
ว่าเป็นไปไม่ได้ว่าเป็นไปไม่ได้
ระวังมันติ่มนะ
มันไปไหนหมดวะ
สองสองที่นี้ไม่โคตรเงียบอ่ะ
กูกูว่าอันเนี้ยน่าสนนะเว้ย
มันมันจะมีพวกติ่มด้วยนะระวังนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปจอดแปะนี่ให้ก่อน เออเดี๋ยวผมผมว่าผมไปแปะ mark สองสวยปะล่ะ mark สองและสองบ้านอะ
มึง เช็คเช็คให้แบบนี่
เออ ถ้าถ้ามึงไป mark สองอ่ะมึงต้องระวังตรงนี้ของ mark สี่เพราะว่า
อ่ะฮะไอเพชรดูให้ดีมีปะ
มึงเอ่อถ้าเราไปเล่นตรงนั้นน่ะ มันจะมีมุมที่จอดรถได้แล้วมันไม่เสียรถ แต่มันจะมีโอกาสเสียรถสูงมากโดนจอดรถอะ
ครับ เออ
ไอ้บ้านเนี่ยว่างบ้านน้องหนึ่งอะ
เราต้องระวังแค่ขวาเว้ยถ้าเราไปเล่นตรงนั้นอะ แล้วเนินบ้านตรงนี้มันจะเล่นได้
ครั้งหนึ่งใหม่นี่ก็ว่าง
โอเค
โล่งหมดเลยฝั่งขวานั่นน่ะ
เอาเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
เอาเส้นออกก่อนก็ได้พี่ งงเส้น
เป๋
สวยแล้วนะมาร์คสี่อ่ะ
เป็นจริงตรงไหนอะโบสถ์มันอะ
ปวดปะ เฮ้ยไม่ อยู่แถวๆนี้เว้ย
เฮียไม่ประตูปิดหมดเลยไอ้สัส
มึงขับไปโฉบดิกูมองให้
เดี๋ยวพี่ อยากอยากได้ตัวไหนพี่
ถอยกันนะ
ถ้าให้ดีอ่ะมึงรีบเช็ค
ไอ้กูแสดงโบสถ์
ใช่มันต้องเทคมาห้า
มึงรีบเช็คห้าแล้วมึงจะยึดโซนนั้นเป็นหลัก
เนี่ยเนี่ยพี่มา มาหน่อย
มันมีคนแทงโบสถ์แล้วต้องรีบเล่นแล้วไอ้มาร์คห้า
ไอ้ย่า มันจะแทงโบสถ์มันก็วนกลับเฉยเลยว่ะ
ไอ้กล้องถ้ามึงทำอะไรไม่ได้มึงต้องรีบไป
มีคนไง
ไม่มีคนปะ
รวมเพื่อน
ไม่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  ยังไม่เห็นคนเลย
ว่าผมอยู่นี่ก่อนได้ว่ะพี่
ยิงเช็คหน่อยสิ
อ่าแล้วแต่ มึงก็ต้องเช็คระวังไม่มีใครครบได้
หัวเข้าได้ว่ะเอาจริงนะ ต้องต้องรีบตัดสินใจว่ะผมว่าเข้าได้นะ
ไปไปเข้าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่อันนี้ให้พี่
คูณหกมีใครเอาปะได้เก็บไว้
ไม่เงียบสัตว์เลยเอาเอาเก็บหก
ซูมให้ เข้าไปเข้าไปก่อนเลย
คูณหก
พี่ต้องอู่นะ
ครับ
เออ
อู่ขวานะอู่ mark สี่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอู่อู่ mark เลย
ประเด็นพี่มีน้อยไว้ได้เก็บไปให้
เอามาเอาเอา อันเดียวเอง
แต่กูต้อง
เอาเลยก็ไม่ต้องนี้แล้วเราเอาบ้านแล้ว
ใครยิงพี่วะ
โบดโบดโบด
โอเค
เฮียถอยก่อนกูเอารถเก็บก่อน ไปไปรถขวามา ไหลมาแล้ว
ได้ยินแล้วได้ได้ยินแล้ว
ไหลชิดแล้วตรงนี้
เออ
เตรียมรับได้ป่ะเดี๋ยวพี่ถอยพี่ถอยเตรียมรับป่ะ
ติ๊กกูติ๊กกูรถอ่ะ
ติ๊กมึงอยู่อยู่ในบ้านไอ้แม็ก
มึงตีไม่ติด ที่มึงตีไม่ติด
ฮะ
ติ๊กมึงอยู่ในบ้าน
ไม่ติดไม่ติด
แป๊บนึงพี่ ติ๊กละติ๊กติ๊กใหม่แล้วมันเดินลงนะเว้ยมันจะเดินตบตบอย่างงี้เว้ย
เสียงรถอยู่ขวามือกูเสียงรถอยู่ขวามือกู
พี่พี่เจ๊ลงมา
เห็นกูแล้วเห็นกูแล้วกูกำลังถอย
เออ ลงมาได้ปะ
ลงได้ลงได้ลงได้แต่เสี่ยง
ถอยเลยพี่ตรงนี้เราโบก
มันวิ่ง
โดนยิงว่ะ
สด
มันวิ่งมันวิ่งไล่เลยมันวิ่งไล่เลย
รถมันเสียเรา
มันวิ่งออกขวานะ
เออมันวิ่งกลับไปทางเก่าเราที่เราจอดรถเลยพี่เจ
เดี๋ยวใส่รถไปคันหนึ่งจะได้วะ โอ้มุมกูเฮียมาก
ตอนนี้เรามีที่เล่นแล้วเว้ย
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่น mark สาม
เราล้าตรงไหนได้
เราวิ่งกลับไปตรงนี้
เอาเส้นเอาเส้นออกเลยไหมเอา
เราล้าได้หมดเลยอ่ะ
mark ออกให้หมดเลยเอาที่ mark สามพอ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ปั๊มยานะ
บ้านกูบ้านมันฟาร์มหมดแล้วนะเว้ยระวังด้วย
อืม
เอาพี่ยา
มันไม่น่าอยู่อ่ะ
เอาเอา
มึงเซ็ตมึงเซ็ตกันดิมึงจะยืนกันยังไงใครจะมองอะไรไง
รถมันพยายามจะมูฟไปทางทางมาร์คหนึ่งกู
มันออกขวาไปว่าเออว่าออกทางมา
บ้านนะกูว่าบ้านบ้านเนี่ย
มันจะไปเล่นบ้านมาร์กหนึ่งหรือเปล่า
ไม่เล่นว่ะ
ผมว่ามันไปต่อ
ไม่ไม่ไม่ลงลง
ต่ำไปเลยอะ
เออเผลอขึ้นข้างบนกลับไป
ไอ้กล้องเห็นอะไรมึงแจ้งไป
เฮ้ยเงียบเงียบฟังเสียงดิ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
ขับต่ำไปทางไอ้นี่คอนโด
เออน่าจะไปคอนโดเปล่า
ตามไปหนึ่งคัน
เพชรมีคูณให้กูปะ
มีทั้งหมดกี่คันสองคันปะ
ดีไหม
ไม่มีคูณสาม
สาม
มีสามคัน ตรงไปเม็ดนึง
กลับมาพี่ระวังน็อก
เฮ้ย
กูแท่งดอกแล้ว แม็กซ์ในคูณสามอะไรครับอ่ะ
เดี๋ยวคือมันต้องมาตีเราแน่
มันมี
วงพวกมึงหมดแล้ว
ๆหรือ
หลุมเล่นอยู่ไม่น่าตี mark สาม
หลุมไหนมั้งสามเหรอ
ตอน ตอนเนี้ยมึงโฟกัส
มัน มันลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงไป
มัน
ที่
มันลงมัน
แล้วลงไปแล้วลงไป
มันจะ
ลงไปแล้ว
สามคันเลย
มันจะมีใครตีเราอะ
มันไม่มีใครตีมึงแล้วตอนเนี้ย
เออมันก็มีใครตีเราแล้ว
เผื่อมันเผื่อมันสวนกลับมาไง
มึงโฟกัสหายิงล้านแล้วตอนเนี้ยวง
ดูไว้ก็ดูข้างล่างไว้เฉย
ก็ save น็อกเด
มึงอะ
save น็อกไว้
เดี๋ยวก่อนนะเราเรามีรถกี่คันตอนนี้
เดี๋ยวกูคันกู
เหมือนมีสามปะ
มีของกูคันหนึ่ง
กูว่าคัน
พี่เสียไปแล้วอะ
โอเค โอเคโอเค
มัน
เนี่ย
สามคัน
เอาไป
ตอนเนี้ยมึงโฟกัสล้าคิวเว้ย
ได้อยู่
วงพวกมึงอยู่แล้ว
อ่า ปืนเคาะก่อน
หาแจมหาอะไรยิงไปเรื่อยๆตอนเนี้ย
ว่ามันไปแน่นโซนนี้กันมากกว่าวะ
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ที่มันแน่นกันนะเพราะว่าโซนเราอะมุฟง่ายมากเลย
เราได้ position หรอก
เออ
ถ้าเราไม่ได้คิวเราก็ต้องได้แต้มอันดับเยอะๆหรือไม่ก็แชมป์เลย
ก็ค่อยๆทำเอาเว้ย
เออ
ไอ้กล้องก็ยิงไปอย่างเดียวไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรหรอก
มันยืดหยุ่นได้อยู่
คิดอะไรอะ
ช้า
เดี๋ยวมันมีไอ้เพชรกับเจมส์เขาคิดเองมึงก็โฟกัสมึงเห็นอะไรมึงก็แจ้งเพื่อนพอ
ๆมึงเห็นร่องตรงนี้ปะถ้าสมมติว่าวงบีบเข้าไปอ่ะ
มีคนพยายามมุดมาตรงเส้นเหลืองผมไกลๆเห็น
มาร์คสี่เล่นยากนะ
อ่าใช่ใช่พี่เล่นเล่นยากอยู่
มุดลงมาแล้ว มาโดนคอนโดรับมาโดนคอนโดรับ
เพราะ โซนเนี้ยมันจะมีไว้พี่มันมีอยู่แล้วโซนขวาที่มันจะมาเล่นอ่ะ
อืม
ล่วงหน่อยไหม
แต่แบบเอาไว้เป็น choice สุดท้ายอ่ะ ที่จะไปเล่นอ่ะ mark สี่อ่ะ
ยังไม่ล่วงหน่อยวะ
ส่วนตอนนี้ไอ้เพชรมีอะไรเสริมก็ช่วยช่วยเขาฟอ
เอ้ยกล้องมันจอดน้ำ
ต้องรอไปก่อนนะครับ
มันจอดตรงห้องน้ำนี่เว้ยห้องน้ำนี้คันหนึ่งสองตัว
ตรงไหนยิงฟรีอะไรก็เรียก
มองไม่เห็น
อีกอีก
เพื่อน
ไอ้เหี้ย
คันอีกอีกคันจอดตรงเส้นกูตรงเป็นมันเป็นหินนะตรงเส้นกู
กูเดี๋ยวกูดูหลังให้ แต่ไม่แจ้งหมายกล้องได้อยู่
บ้านมีแล้วนะ
เออ
ด้านขวา
โอ้ไอ้แม็กมึงให้ใจเย็นกว่านี้วะ
ผมไอ้เหี้ยตอนแรกผมไม่เห็นมันปีนด้วยไอ้เหี้ย เพิ่งมาเห็นตอนยิง
ไม่งั้นได้ฟรีแล้ว
โอ้โหเหี้ยแหลกจังวะ
ห้องน้ำมันยังอยู่ด้วยเหรอ
น้ำอยู่วิ่งเข้าสมอง
วิ่งแล้ว
วิ่งเข้าแล้ว โดน
ปล่อยเฮ้ เฮ้ยยิงทัน
ดูไว้นะ
บ้านนี้คนเงียบ
ที่มันมีคือมีอย่างเงี้ย เอ้ยน่าจะเป็นอย่างงี้ปะที่มี
เออ มาสองนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไอ้แม็กถ้ามึงเดินออกไปอย่างเงี้ยมึงจะโดนโบดยิงไหม
ไม่โดน
โบดโบดได้
ไม่น่าโดนนะ
ไม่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 ต้องหรอกทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่โดนเอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้
แต่จะโดนบ้างข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ทำอะไรไม่ได้เว้ย
ทำอะไรไม่ได้ก็กลับมา
ว่าแม่ง
โบด โบดได้นี่นะเว้ยโบดโบดได้ยินสามเสียง มินิหนึ่งเอสอาร์สอง
น่าครบแหละ เมโบสถ์เอ้ยหน้าโบสถ์เว้ยไฮไลท์กู
เออเออเออ
โอ้แหลกจังวะเฮีย
ได้อยู่ได้
วงเรา
สวย
อยู่เลยแหละสวยเลยแหละ
ไอ้เหี้ย
บ้านล่างต้องออกบ้านล่างต้องออก
ด้านล่างบ้านล่างจะขึ้นมาเล่นเนินกูกูต้องหาที่เก็บรถใหม่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจอด จอดรถบ้านล่างได้ป่าวะเย็ดมา
กูเก็บเก็บ
กูจอดไปแล้ว
เก็บ
รถแล้วนะ
คันหนึ่ง
ได้อยู่แล้วไอ้
เอ
มันมันยิงไม่ได้นี่ไอ้กล้องตรงนั้นน่ะตะกี้อะ
ไอไอแม็กมึงขึ้นชั้นสองบ้านแดงอ่ะ
ยิงได้พี่ยิงได้ยิงได้
เออ
เออเห็นหมดเลย
ใช่ ครับ
มีคัน buggy มี buggy
มันมีรถจิ๊บด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมปิดพัดลมก่อน
เออ
ออกแล้วนะ
แป๊บนึง
มึงโฟกัสหาคิวกันอะ
มันจะออกไว้มันมันในนี่อยู่
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูล็อกบ้านล่างให้เดี๋ยวกูแจ้ง
แม่งบันไม่โดน
ไอ้แม็กบ้านมันมันยังมีรถอีกป่ะบ้านนั้นอะ
อะ
มีมี
ไอพวก mark หนึ่งกูไอพวกไอพวกห้องน้ำกลางตรงนั้นอะกลางถนนอะมันมันไปซุนอยู่ตรง mark หนึ่งกู แต่มินิกูกลับมาเสียงแสบหูอีกแล้ววะ พวกมัน
อ่าขับออก
บ้านล่างขับมาเนินกูแล้วนะ
ขับออกแล้ว
ขับมาเนินกูแล้วนะ
เรื่องเรื่อง
รอยิง mark สามฟรี
มีตัวอยู่ในบ้านอยู่นะกูไม่เห็นว่ามันออกไปไหน
เหลือ buggy เหลือตัว buggy เล่นเนินนี้มาเล่นเนินนี้
เออบ้านปูนออกแล้วนะบ้านปูนออกแล้วนะ
โอเค
สองตีนี้มันต้องตีกันเว้ย
โอเคพี่
คิดว่านะ
เขาน็อก
เนี่ย แต่ไม่แน่ใจ
โบดน็
โอเค
ว่ามันจะไปเล่นตรงตรง
อกตัวหนึ่ง
mark สามหรือเปล่า
น่าจะไปแค่มาร์คสามไว้บ้านใต้
เอ้ยรอยิงหน่อยแม็กแม็กรอยิงหน่อย
ไม่แน่มันก็อาจจะไปเล่นตรงนี้นะเพราะมันมันเล่นตรงนั้นได้
มึงรอยิงได้แล้วตอนเนี้ยวงมันบีบมาแล้ว
กูมุมน้อยนะ
มัน แล้วมันอยู่บ้านบ้านฟ้าซ้ายสุด
อ่านึกออกนึกออก
เออเออ
ออกแล้วกำลังออก
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้วมันกำลังรับเพื่อน
เหี้ยต้นไม้บังด้วยสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รอดเปล่า
รอดรอดไปก่อนเลย
โดนแล้วนึงเดี๋ยวกูชุบเอง
เพื่อมันขึ้นมา
ก็มาค้ำให้
มันเล่นตรง mark สาม
กูเก็บรถก่อน
เอารถเข้าวงเดี๋ยว
เออเนี่ยกำลังครับ
จองกูได้เลย
จอดตรงไอ้กล้องก็ได้เหมือนกัน
เออ
ก็กูลงไปแอ่งข้างล่างแล้วกูจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้พี่เล่นยากเล่นยากเล่นยาก
โอ้โหเฮีย ไม่น่าลง
บอกไปแล้วก่อนลง
ใช่ระยะจริงด้วย
มันเจาะยางมาหน่อยดิตรงเนี้ย
ไม่ใช่อะไรเว้ย
เห็นแล้วกล้อง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมั้งหนึ่งอะ
พี่อยาก อยากมากันตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าขวามันวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะวิ่งขึ้นมาฟรีเลยเว้ยมันจะมีมุมให้วิ่งอยู่
ไม่ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรีมันโดนโบดยิง
เห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่โบดยิง
อุ้ย
อ๋อโอเค
ไปขึ้นชั้นสองไปก็มองเห็น
มองโบสให้หน่อยนะยิงโบสคอยให้หน่อยเดี๋ยววิ่งกลับละ
แตกแล้วเหรอ
แตกยางหนึ่งยางหน้า
มึงหายิงฟรีดิตอนเนี้ย
มีคนวิ่งเข้ามา
พยายามหาให้เจอ
ไม่อะเนาะ
เออไม่น็อกไม่น็อกก็มีน้ำปะ
มีมีแบ่งได้
หลังเขา
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้มันลุมยิงกูอย่างเดียวเลย ร่องนี้เหมือนเล่นได้ปะวะ
ต้องหน้าบ้านเราเล่นได้หมดเลย
อ่าเนี่ย
เจไม่มียา
ใช่
แต่มันจะโดนบทกดเลย
น้ำหรอ
ต้นไม้ใช่ไม่มีใครมีบ้างปะ
อะไร
ขอเพื่อนยาน้ำยาน้
จะน้ำจะน้ำจะน้ำข้อไหน
ศูนย์แล้วพี่ศูนย์เลยศูนย์เลย
อ่าโอเคโอเค
ขอหน่อยกล้องยาน้ำ
ไฮไลท์พี่สโมกไฮไลท์ไกลใต้เนินเขาอะแถวคอนโดอะ
ำวงเรายังเล่นไม่ยากมากนะ
หาที่เล่นก่อนได้ปะหาที่เล่นก่อนได้ปะ
เฮ้ย
มันไม่จำเป็นต้องเข้าวงก่อนนะตอนนี้มึงยังยิงฟรีอยู่อ่ะ
นี่
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้ก็เล่นได้นี่
เออข้างหน้ามึงเล่นได้หมดแล้ว
ตรงนี้มันก็เล่นได้
เออแค่
เดี๋ยวอ่ะ
เล่นได้หมดเลย
นั้นแหละก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ขอพอยต์เฉยๆไป
เออ
ว่าถ้าวงบีบเราไปไหนต่อ
คือรถแล้วนะพวกเนี้ย
เออเห็นละ
เอ้ยรถเราอยู่ไหนหมดวะ
ยางมันแตกนะเว้ยอยู่ตรงผมสองคัน
ผมไปดูที่แล้ว
มึงคุยกันว่ามึงจะยิงตรงไหนก่อนเนี่ย
เอ้ยดูโบสให้หน่อยดิดูโบสแป๊บนึงดิ
เออ
ไปดูให้อยู่ไปไป
กดห้องละครั้ง
โบดอยู่ซ้าย
หน้าผมฝั่งขวา
เฮ้ยมันมันมันมาตีหน้าเรา แถวนี้แถวนี้มั้งหนึ่ง
เออ
ไอ้พวกทางเส้นกูอ่ะมันมาแทงสี่ตัวนะตี้เนี้ย
โอเคกล้อง รถเอ้ยวงมาแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ขยับไปก่อนนะเว้ย
ขยับรถได้แล้ว
แม็กเก็บรถหน่อย
พี่ขยับรถเก็บก่อน
ไปยิงฟรีไปเล่นหลุมเก่ากูได้ซ้ายมือตรงนี้ เอ้ยหลุมดิเป็นเนินอ่ะเป็นเนินนิดนึงอ่ะไปดูขวาให้พี่เล่นไปเลย
กล้องอยู่ซ้าย
กล้องอย่าวิ่ง
อย่าเล่นตรงเพชร
เลยนะเว้ย
กล้องอย่าวิ่งเลลายนี้ออก
เออ
ไม่ต้องเล่น mark mark สามไปดิ
ขวาไป
เออเนี่ยมาแล้ว
เออสองคนเล่น mark สามกูเลยตรงกูเล่นไม่ตรงกูเล่นยากหน่อย
เพชรตรงกูเอ้ยแม็กแม็กตรงกูยิงฟรีเห็นป่ะสโมกอ่ะ
ยัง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 ไม่เห็นกล้องระวังขวาสุด
กล้องหามุม มุม
ไอ้ซ้ายสุด
นี่ก่อน
เดี๋ยวได้ได้แล้ว
เออ
ตามเสียงเลยเพื่อน
อย่าอย่าอัดกันมากเกินสองคน
มันต้องเดินขึ้นซ้ายเพื่อมาตีเรามึงสมกปิดโบสถ์ไปก่อน
พี่มันอยู่นี่นะมันอยู่มันอยู่
ปิดแล้วปิดแล้วว่าปิดบอลไปแล้ว
mark เพชรนะไอ้พวกที่ขวา
มันพยายามเปิดล็อกรอแม็กรอ
แล้วแล้วแล้ว
มังหนึ่งเว้ย แยกเล่นนะกูเล่นไอ้กล้องเอง
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
ขวา
กล้องเดี๋ยวมันรัดเรา
โอ้ย โอ้ไอสัตว์
ให้ไปช่วยเปล่า
ไม่โดนได้อยู่ได้อยู่
มา
โอเค
มาคนหนึ่งมาคนหนึ่ง
ไอ้กล้องไป
น็อกน็อกน็อกตัวขวาน็อก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ตัว smoke อะตัว
ต้องเลยใช่ปะ
smoke น็อกปาระเบิดไปหน่อยดิผมระเบิดหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี
กล้องไปปาระเบิดได้เปล่า
เจมส์สแนปยิงได้นะโอเค
ขอแค่โบสถ์ไม่ขึ้นมาพี่
ไม่โบสถ์ไอ้ฝั่งพวกนั้นมัน smoke บังโบสถ์ไว้ได้ป่ะ
สรุปให้ไปช่วยหรือ
เล่นไปเลยเล่นไปไม่ต้องไม่ต้อง
smoke บังโบสถ์ไว้เล่น
เออ
เออ
กูติ่มติ่มซ้ายมือขอบวง
ทำไมโบสไม่ยิงพวกเหี้ยนี่วะโบสมันทำอะไรอยู่วะ
เอารถมาบังโบสถ์ไว้ดีแล้วเล่น
น่ารับฟังมันอยู่แหละ น้อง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 ซ้ายมือ
สวย
ซ้ำไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันปาเน็ตปาเน็ตมาไกลยังวะ
เออ กล้องมีสมองกี่ลูกอ่ะ
ระระวังบทยิงพี่เจมส์
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เรื่องเรื่อง
เหลือกี่ลูกเหลือกี่ลูกขอเป็นจำนวน
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว
เหลือลูก
โอเค
ลูกสุดท้าย
สุดท้าย
กูกูใช้เองลูกเนี้ย
ในมือเนี่ย
มึงเก็บไว้
บทส่งมาแล้ว
ตีขวาไหม
โบดน็อกโบดน็อก
สวย
รอรอไม่ต้องตีตรงไหนละ
ไฟโบดมันไม่ยิงตัวนี้วะ
เอ้ยวงหน้าโบสลงนะวงหน้าโบสลง
เออบทลงใช่มันออกหมดเลยมึง
นั่นแหละ
แล้วพวกขวามันจะไม่ไม่มาตีเราเว้ย
รอรอ
ปั๊ม
เนิน
เป็น
หนึ่งต้อง
มันจะมี
ไปได้
ตีเราดิ
เนินตรงมาค่าอยู่เป็นหลุมเล็ก
แต่มาร์คหนึ่งอ่ะจะเข้ามาเรา
มั้งหนึ่งจะเข้าใช่
ใช่
ๆมึงคุยกันจะรับไหนก่อน
ต้องรอต้องนี่เออหน้าหน้าเพชรหน้าหน้าหน้าเพชรหน้ากูมาเล่นได้มึง
เอาคำสั่งมาเลยเว้ย ไอ้ก้อนไม่ต้องสโมองนะไม่ต้องสโมองแล้ว
ใช่
นี่นี่
เก็บไว้ลูกลูกที่มึงอ่ะ
หน้าเพชรมันจะมีหลุมที่ไอ้
มึงรอมึงรอพวกเฮี้ยนี้ออกเดี๋ยวมึงมาเล่นเล่น
เจมส์ไปเคยนอนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เสียงใครพูดอะไรกันเยอะแยะไปหมดปะโอ้
ฮะ
เออมึงฟังก่อนดิไอ้เฮี้ยกูจะบอกให้พวกมึงเล่นเนี่ย
อะไร
รอพวกเฮี้ยนี้ออกเส้นกูแล้วมาเล่นมาเล่นแทนตรงกู แล้วเดี๋ยวรอรอเข้าตรงนี้เราใกล้สุดเรายิงฟรีหมด
เออแล้วเมื่อกี้ใครพูดอะไรแทนมึง
เมื่อกี้มึงอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะพูด
เมื่อกี้พูดกันเยอะพี่ฟังไม่รู้เรื่องด้วยเมื่อกี้
ติ๊กกูมี นี่เหนื่อยกล้องอะ
ถ้าโบทมันฉลาดนะมันจะเอาพวกมาร์กหนึ่งให้เรา
กล้องใจเย็น
ผมต้องมาร์หนึ่งซามาร์หนึ่งซา
ก่อนเว้ย ถ้าโบทมันฉลาดนะเว้ยมันจะเก็บคิวพวกนั้นให้เรา
คือรถแล้ว
ขับรถออกนะ
เล่นแทนที่กูก่อนเล่นแทนที่กูก่อน มันหัวกัน ขวาหัวหายตัวนะ
ไปไหนกันแล้ววะแม็กไอ้แม็กมันยังไม่
นี่นี่มานี้
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่นะ
หมดแม็ก ปั๊มยาทีนึง
มันโดนกดอยู่มันโดนกดอยู่
ยังมีอยู่นะตรงมาร์กหนึ่งอ่ะได้ยินไหมเนี่ย
เออมีอยู่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม็กเก่งจังวะ
เฮ้ยมึงมึงไปเล่นมาร์คสามได้เลยนะมีรถปะ
ที่ผมยา
ไอ้กูกูมี
กูล็อกกูล็อกได้หมดเลยอ่ะ
กูเล่นมาสามเอง
เออเรารถเอาไปให้หมดไปดิไปให้
กล้องดูสาม
กำลังไปพี่กำลังไป
หมดดิ
เออ
พี่กำลังไป
ไป
ไปไม่ได้หรอ
ขวาขึ้นหมดแล้วตรงเนี้ยน้องหนึ่งอ่ะ
มีใช่ปะ
เนี่ย
พี่ดูขวาให้ผมหน่อย
น็อกน็อกน็อก
ไม่ได้แล้วพี่น็อก
คนเดียวแล้ว
น้องหมดแล้วไอ้เหี้ย
เพชรหลุมหน้าเหลือตัวเดียว กูได้คิว
ขวาขึ้น
โอ้ยขวยไม่เจ็บมั่งเลยวะไอ้สัตว์
เย้ยไม่ได้ โอ้ยเหี้ยมันจะน็อกหมดแล้วมึงดูดิ
โอ้โหสามตัว
เหลือตัวละนัด
ไอ้แม็กช็อตมึงตอนมึงลงไปอ่ะมันไม่ทันแล้วเว้ยตอนมึงลงอ่ะเพราะไอ้ไอ้รถที่มันออกมาก่อนมึงอ่ะมันถึงก่อนมึงอ่ะ
เออคือพูดพูดปุ๊บผมออกเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เออเห็นแล้ว แต่มัน
ไม่
ก็คือนั่นแหละ
ไม่ทัน
ตอนนั้นมันออกมาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ
แม่งไม่ทัน
ไม่ไม่มันมาจอดเนินที่เรา
ตั้งแต่ที่
mark กันไงกูเลยบอกให้พวกมึงไปไปไปพร้อมกันเลยไป
ใช่
ไม่ก็
ด้วยกันเลย
ก็ผ่านเลย
เออมึงก็ไปพร้อมกันดิมึงไป